เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีน้ำเต็มความจุและยังต้องระบายออกเพื่อควบคุมปริมาณน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม จากการที่ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมน้ำเหนือที่หลากมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ไหลเข้าสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในปริมาณมากทำให้วันนี้ปริมาณอยู่ที่ 932 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 97.08% ของความจุและยังคงมีน้ำจากแม่น้ำป่าสักตอนบนไหลเข้ามาเติมวันละ 23 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ก็มีแนวโน้มลดลงอย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการรักษาเสถียรความมั่นคงของตัวเขื่อนต้องมีการระบายน้ำออกให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมในอัตรา 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือเฉลี่ยวันละ 17 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 26 ตุลาคมสำหรับในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงของตัวเขื่อนที่หลายคนกังวลนายสมชายร่มเย็นหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานบอกว่าที่ผ่านมามีการตรวจความมั่นคงอยู่เสมอตั้งแต่เริ่มกักเก็บน้ำโดยเฉพาะในช่วงที่ปริมาณน้ำถึง 80% จะทำการตรวจทุกๆวันซึ่งผลการตรวจยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานความมั่นคงปลอดภัยขอให้ประชาชนมั่นใจ